เจอแล้วค่ะ ก็สวัสดีนะคะกับ ก็เจอแล้วค่ะ ข้าวหอมก็จะมาเหมือนเดิมนะคะ แต่งตัวเป็นบลูค่ะตามสัญญา แค่เกือบหามันไม่เจอนะคะ ผมสีฟ้า ผมจะแบบนี้ยังไม่โหลดเหรอเนี่ย ก็วันนี้เราจะแต่งเป็นบลูกันนะคะ ขอเป็นทรงผมทรงนี้แล้วกันนะคะ ไม่เอา ก็ตามหน่อยนะคะ ตอนนี้พยายามได้ถึง100มากๆเลยค่ะ ใครที่เป็นผู้ติดตามของข้าวหอมนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยค่ะมีความสุขนะคะ แล้วก็แหลกอีกแล้ว เอาเป็นถ้าเดิมเดิมนี่ได้แล้ววิน้องบลูเราก็จะขอเอาไปสีฟ้านะคะ อันนี้น่าจะได้ เอาเป็นอันนี้ด้วยแล้วกันค่ะ เอ๊ะ มันบินรอบนี้อะค่ะ ไม่เป็นไร นี่ค่ะ โอเค ถ้าว่าอันนี้เราจะมาขอบอกอย่างนะคะพยายามลองเปิดการให้พิมพ์คอมเมนต์แล้วค่ะ พยายามหานะคะ มันไม่ได้ค่ะภัยนะคะสำหรับถ้าเป็นวิดีโอนะคะ แต่ถ้าเป็นช็อตนะคะ ก็น่าจะได้อยู่ค่ะ เป็นวิดีโอสั้นนะคะ พอได้อยู่ เดี๋ยวตอนนี้หามงกุฎก่อนนะคะ ชุดแหละหนู <laughs> สำหรับหนูแล้วค่ะ หนูว่าคนที่แบบอะไรนะ เนี่ย คนที่มันอยู่ในคลิปด้วยเนี่ย แล้วพอมันไปดูเนี่ยเหมือนน่าจะเอ้ยเอ้ยฉันอยู่ในคลิปเขาด้วย อันนี้กินไหมเนี่ย เอ้ยเนียนนะ แต่ไม่เอาอะตา เดี๋ยวคราวหน้าเราจะยังไม่ได้แต่งน้องหลามนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาให้ดูในการ คือ ทุกคนจะรู้เลยว่าหนูใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากใช่ค่ะ หนูใส่หน้ากาก เหมือนแบบปิดปกปิดตัวตน เป็นตั้งแต่ตอนที่เล่น Roblox แรกๆแล้วค่ะ มันเห็นแล้วมันรู้สึกถูกใจอะค่ะ นี่ไงนี่ไง ไม่เหมือนวูฟเว่นใส่ได้หมดเลย โอเค ชุดเราต้องการชุดสีฟ้าค่ะ ปิดร้าน อ๋อเคยเข้าไปแล้วค่ะ มาเข้าไปในอีกแมปหนึ่ง บลูบลู ชุดสีนี่ อันนี้ได้หรือเปล่า น่าจะได้ค่ะ อยู่ไหนเนี่ย โอ้คราวหน้าเดี๋ยวแต่งเป็น purple นะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ หนูชอบมากเลย บางคนก็น่าจะรู้นะคะ หนูชอบสีม่วง ทำไมซูมออกไม่ได้ อันนี้ไง โอ้โห ติดมาก โอ้โห อีกแล้ว ปกติค่ะ เป็นบ่อยมาก โอ้ย เป็นนี้อีกแล้ว เนี่ยค่ะ มันแบบ เดี๋ยวรีเซ็ตใหม่ค่ะ เดี๋ยวก็ต้องเอาของใหม่ อันนี้น่าจะดีนะคะ เสื้อนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวลองหาอย่างอื่นดู แอสลอต ทุกคนยังจำแบบที่มันเป็นตัวสีชมพูค่ะ ที่มันร้องเพลง Hi I can meet you the rush in the world the stream last play เอาจริงนะ อันนี้เป็นธีมของคริสต์มาสค่ะ แต่เราไม่เอานะคะ ธีมฮาโลวีน เดี๋ยวเราไปเอาของเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวตัดต่อแป๊บนึงนะคะ ไม่รู้นี้ได้หรือเปล่านะคะ ไม่รู้ทุกคนจะถูกใจหรือเปล่า น่าจะพอได้นะคะ เหมือนหนูมาช้อปปิ้งซื้อของเนี่ยค่ะ ขอเพิ่มลูกโป่งนะคะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาดีกว่า มีอะไรบ้าง ถ้าทุกคนบอกว่าคลิปนี้ไม่ยาวผิดปกติก็จะปัญหาก็ติดอยู่เมื่อกี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเรามาติดกันอยู่ที่นี่ค่ะ นี่ น่ารัก โอ้โห ใหญ่มาก สร้อยเหรอ อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก ในแชทเพื่อดูรายการคำสั่งเกี่ยวกับการแชทอะไรไม่รู้ เอ้ย ทำไมเราไม่ใส่ตั้งแต่แรกคลิปที่แล้วอะค่ะ โอ้ เสียดาย ไม่เป็นไร อุ๊ ทุกคนคิดมันอยู่ใช่ไหม น่ารัก นี่ไม่เอาแล้ว มันงอนอะ ไม่เอา ไม่เอา หาอันนี้ไม่เจอค่ะ ชุดไม่รู้จะเอาอันไหนนะคะ ผมก็เอาอย่างเงี้ยแหละค่ะ ไม่งั้นมันจะชนกับหน้ากากที่ใส่ค่ะ ชุดนอนเหรอ น่าจะได้ค่ะ ก็แค่ลบกระโปรงออกไป อีน่ารัก เดี๋ยวลองหาอะไรตกแต่งเพิ่มดูค่ะ ผู้ใช้ใหม่ โอเค ก็สำหรับในคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะพอใจนะคะ เดี๋ยวไปหาชุดอันใหม่ดีกว่าค่ะ อ๋อ มันมีจุดถ่ายรูปด้วย เอาเป็นอะไรดี ถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ย เอาเป็นอันนี้ดีกว่าไหม ไม่เป็นไร ไม่ต้องถ่ายก็ได้นี่ แต่หนูแคปหน้าจอได้ โอ้โห อันนี้ว่าอย่างกับขายเสื้อผ้า มาแล้ว ใน Brookhaven มันจะมีการใส่ของแบบจำกัดอะค่ะ จำกัดการใส่ของ ใส่ไม่ได้เยอะมากอะค่ะ เอ้ย พี่ปอนต้องมาเห็นนี่ นี่ไง นี่ไง เป็นอะไรไม่รู้ มีปาอาซึกุซุยซุยซุย มีปาอาเตตูเงียมเงียมเงียม นี่ใช่หรือเปล่า นี่ไง นี่ไง มงกุฎน้อย โอเค แล้วก็ลืมสองตัวนี้ไปเลย ใครอยากให้แต่งเป็นอะไรอีกก็คอมเมนต์มาเลยนะคะ แต่ว่าถ้าคลิปนี้คอมเมนต์ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะลองหาวิธีทำให้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอต้องลาไปก่อนนะคะ แต่ว่าขอให้ทุกคนได้ดูกับพี่ที่เขาแต่งตัวกันเสร็จก่อนแล้วกันนะคะ อะลาลาลา <laughs> อันนี้น่ารักอ่ะ อันนี้ฉลาม น่ารัก วิ <laughs> บายบาย บ๊ายบายค่ะ